โอ้ ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับนี่ บังหน้ามิดอะครับเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้พบกับผมนะครับช่างณเดชน์ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ วันนี้ผมพา มายามลอบกันนะหมายเป็นอ่าล่องน้ำระหว่างล่องสวน ปาล์มนะครับเป็นเขาเรียกอะไรคูน้ำล่องน้ำครับที่คั่นระหว่างสวนปาล์มเนาะก็วันนี้ผมมา คนเดียวนะครับแล้วก็ มาเจอกับลุงโคนโดยบังเอิญฮะลุงโคนเขาเอาเหยื่อ อาหารปลามาอ่อยปลานะครับเดี๋ยวเราจะมี โปรแกรม กักล่างหวานแหกันอีกครับเร็วๆนี้รอติดตามเนาะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวไปดูรอบกันก่อนนะว่าจะหมานไม่หมานเนาะจะมีปลาอะไรบ้างนะครับมาดักไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะเหยื่อใช้เป็นหอยเชอรี่นะครับรอบนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ อ่านี่ครับบรรยากาศหมายนะ เป็นสวนปาล์มนะครับสวนปาล์มน้ำมันแล้วก็ บริเวณที่ดักลอบก็เป็นร่องน้ำคูน้ำอย่างนี้ครับ อันนี้ลุงโคนนะ <laughs> มือมือกักล่างหวานแหเราครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ได้เจอกันอีกแน่นอนครับกับคลิปกักล่างหวานแหเนาะอันนี้เป็นรอบที่ดักไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันครับวันนี้ หมายเนี่ยเป็นร่องน้ำใหญ่มากๆครับนุ่น คลิปก่อนๆนู้นนุ่นเรากักล่างไว้ตรงนู้นแล้วก็ โดนปลาสลิดเยอะมากครับแล้วเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะเอาท่อนนี้ครับคือหรือ เฟือกหรือ หญ้าออกแล้วก็หว่านแหเหมือนเดิมนะเนี่ยยาวไปนู่นเลยครับร่องน้ำ แล้วก็ปลาเยอะปลาใหญ่มากๆครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าในรอบจะมีปลาไหมเนาะ อ่าคลิปที่แล้วรอบนี้นี่ งูเข้าตัวเบลเลอร์เลยนะถ้าใครจำได้ <laughs> เดี๋ยวรอบนี้นี่ไม่มีพานมิตรมายกให้แล้วนะ มาดูกันนะครับ จะโดนอะไรบ้างนะ ก็เสียวๆจะโดนงูอีกเหมือนกันฮะ โอ้เห็นแล้วครับหอยเชอรี่ ตัวเบลเลอร์เลย อืมปูนา เอ๊ะทำไมเงียบอ่ะ
ดักอย่างนี้มันพอมันทนมาหายใจมันก็ออกได้หาย
เงียบครับเงียบ โอ้มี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 ปลาสลิดปลาสลิด โดนฮะ อุ้ยหลายตัวอยู่นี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 ่เอ้ย
สงหนึ่งตัวสามตัว
โอ้
ปลาสง
อะไรสามสี่ตัวฮะอือดูสลิดตัวนี้ โอ้เบลเลอร์เลยครับ ปูนาด้วยตัวเบลเลอร์เลย โอ้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเนาะ โอ้ยใช้ได้ครับอย่างนี้ มีกับข้าวนะหมาแล้วครับ <laughs> นี่ครับ นู่นปลาสลิดเบลเลอร์และกระสงโดนอีกแล้วนะครับงวดนี้ อ่าหมายนี้ก็กระสงเยอะมากครับได้แทบทุกรอบเลยเนาะ โอ้เด็ดครับเดี๋ยวมาปลาออกกันครับ นี่ครับตัวแรกนะ เฮ้อ สลิดใจครับนี่ แจ่มครับ แล้วก็ดูตัวนี้นะ นี่โอ้โห ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับนี่ บังหน้ามิดอะครับเนี่ย <laughs> สลิดธรรมชาตินะครับสลิดนาเนาะสลิดบ่อโอ้เยี่ยมครับแบบนี้ ได้กับข้าวแล้วนะวันนี้นะ <laughs> โอ้กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด ยังมีอีกครับยังไม่หมด นี่ฮะ กระสงนะครับวันนี้ตัวสวยด้วยเนาะใหญ่อุ้ย ตัว สงนะครับอุ้ย กระโดดเป็นงูเลย นี่ฮะ อ่าลายสวยจริงๆนะครับกระสงนี่ นี่ เยี่ยมครับ ไม่หมดฮะ เหลืออีก อันนี้สลิด เล็กหน่อยนะครับแต่คงไม่ไซส์ใช้ได้แล้วครับนี่ เมี่ยมเลย แล้วก็ นี้ ปลาตะกับครับ ได้ตะกับหนึ่งตัวนะปลาหมอช้างเหยียบ ก็เดี๋ยว ย้ายโลกนี้เนี่ยไปดักที่ใหม่นะครับเนาะแล้วก็ปูนาก็เก็บไว้ในรอบก่อนนะยังไม่เอาครับเพราะว่ามันได้แค่ตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวไปดูลูกที่สองกันครับเพื่อนๆ อ่ะไปดูอีกลูกหนึ่งนะ อยู่ไม่ไกลกันมากครับอยู่ร่องเดียวกัน ไม้สวยจริงๆครับร่องปาล์มนี่ ปลาเยอะมากๆนะครับทำได้หลายอย่างเนาะ คอนเทนต์หลักๆที่ผมมาลงที่นี่ก็คือหน้าฝน กับหน้าหนาวก็ลงเบ็ดเนาะลงข่ายแล้วก็ หน้าแล้งนี่แล้วก็มากักล่างหว่านแหกันเป็นหลักๆลงรอบครับ อ่าอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวยกดูกันครับ จะมีไหม รอบลูกนี้ลูกเล็กนะครับ โอ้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 ตกน้ำตกน้ำ มีไหมเนี่ยโอ้ ลูกนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> เท่ากับได้ลูกแรกลูกเดียวเนาะก็เท่านั้นก็พอมือแล้วเนาะลูกนี้อดครับ เดี๋ยวย้ายที่ครับ ก็ รอบนี้ ไม่ได้นะครับอดก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อไว้อีกเนาะแล้วก็ย้ายที่ดักนะครับแต่ว่า ก็จะจบคลิปไว้เท่านี้นะถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปแบบนี้นะครับพี่ๆน้องๆเนาะการ หากินด้วยการดักลอบนะครับวางลอบเนาะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะส่วนคลิปนี้ก็ได้ปลา ทำกับข้าวเป็นมื้อแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคลิปนี้สวัสดีครับ สงอิลิต สองสามตัว